สวัสดีค่ะ วันนี้เราพากันมาเปิดดูไข่บอนกระดาษนะคะ หลังจากที่เรารื้อไข่กันเมื่อวันที่ 9 มีนาที่ผ่านมา ถึงวันนี้วันที่ 23 มีนา เป็นเวลา 14 วันแล้วค่ะ 14 วันแล้ว เราก็จะมาเปิดดูว่าเขา งอกงาม แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะดู วันที่ 9 มีนานะคะ วันนี้ 23 มีนาเรามาดูกันนะคะ มาดูพร้อมกันเลย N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  ว้าว เห็นไหมคะ ว้าว วันนี้กล่องที่1นะคะ กล่องที่1โอ้ โตดูรูปร่างแล้วแข็งแรงมากเลย นี่ ว้าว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  โอ้สวยงามค่ะ ทรงไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ การลงกระถางนะคะ1 2 3 4 5 6 7ที่เห็นเนี่ยมี7ไข่ดูสิโอ้โห ว้าวดูดิ ว้ายสวยงามสวยงามสวยงามเดี๋ยวเรามาลุ้นดูอีกหนึ่งกล่องนะคะกล่องนี้รู้สึกกล่องนี้ค่ะ กล่องนี้เป็นกล่องที่2ดูซิว่าจะยังไง ว้าวอ้าวพอได้ค่ะ พอได้ค่ะแต่ว่าไม่สวยเหมือนกล่องแรกนะคะเกตดูว่า กล่องนี้ฝามันปิดไม่ค่อยมิด นะเนี่ยเหมือนฝามันไม่ค่อยมิดนะคะ อากาศเข้าได้การเจริญเติบโตด้วยนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะคะไม่มีต้นไหนเสียหายนะคะ ก็เอาการอยู่นี่ดูอันนี้ดูอันนี้อันนี้ได้อยู่แต่จะไม่สวยเหมือนกล่องแรกกล่องแรกสวยมาก บอนกระดาษมาแล้ว10 20 13 14 วันค่ะ10 20 10 กว่าวันค่ะถือว่าโอเคเลย ถือว่าโอเคเลยเมื่อกี้คิดผิด เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวลงกระถางกันดีกว่าเดี๋ยวต้องหากระถางลงก่อนอ๋อแล้วก็อันนี้อันนึงอันนี้เนี่ย อันนี้เขามีหน่อ ตั้งแต่วันที่เรารื้อไข่ นะคะเนี่ยมันมีหน่อแบบนี้เลย มีหน่อแบบนี้เลยที่มันอยู่กับต้นแม่นะคะที่มันอยู่กับต้นแม่แล้ววันนั้นเราก็มันมีหน่อมีรากแล้วเราก็เลยจับลงกระถางเลย นี่ก็ถือว่าเอาเป็นไงสวยงามค่ะ สวยงามนะคะ นี่โอเคเดี๋ยวให้ดูต้นแม่นะคะ แวบต้นแม่อยู่ข้างหลังนี่เองนี่ค่ะ นี่เป็นต้นแม่นะคะนี่เป็นต้นแม่นะคะ ต้นแม่ อันนี้ซื้อไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว นะคะอันนี้เป็นต้นแม่ โอเค อันนี้เป็นลูกๆเอาละค่ะ เดี๋ยวไว้ดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ